สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนามเดือด หลังทีมชาติเวียดนามชุด U23 แพ้กับทีมชาติอิรักชุด U23 ไป 0-3 ในศึกโดฮาคัพ 2023 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนามเดือด หลังทีมชาติเวียดนามชุด U23 พ่ายแพ้กับทีมชาติอิรักชุด U23 ไป 0-3 ในศึกโดฮาคัพ 2023 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยแอดมินเพจเวียดนามได้โพสต์เอาไว้ว่า การเล่นโดยขาดตัวผู้เล่น ไม่สามารถช่วยทีมชาติเวียดนามชุด U23 ให้มีกำลังมากพอที่จะพลิกสถานการณ์ได้ และเสียเพิ่มอีก 2 ประตูในช่วงครึ่งหลัง เป็นผลการแข่งขันที่ไม่น่าแปลกใจนัก แต่ก็สร้างปัญหาให้กับโค้ชฟิลิป ทรุซิเย่อยู่ไม่น้อย ในการแก้ไขข้อบกพร่อง และเล่นให้ดีขึ้นในนัดต่อไป จากนั้นก็มีชาวเวียดนามมาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นนี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า ผลการแข่งขันมันสะท้อนให้เห็นถึงคุณสมบัติของโค้ช ทีม U23 ยังคงมีปัญหาอีกมากมายที่ต้องมองอย่างเป็นกลาง เพื่อให้ฟุตบอลเวียดนามไปไกลถึงระดับทวีปได้ มุมมองท่านต่อมาครับ นัดกระชับมิตร แต่ก็ยังแพ้ ถ้าหากเป็นนัดที่เป็นทางการ ก็คงจะแพ้มากกว่านี้อีก คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า มันคือฟุตบอล แม้แต่ทีมที่ดีที่สุดในโลก บางทีก็ชนะ บางทีก็แพ้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เริ่มต้นด้วยความพ่ายแพ้ ก็น่าจะดีกว่านะ เพราะจะทำให้โค้ชและนักเตะ มีมุมมองที่แม่นยำมากขึ้น เกี่ยวกับความสามารถของผู้เล่นแต่ละคน และผู้เล่นจะได้ตระหนักมากขึ้นในการใช้แท็กติก และจิตวิทยาในการเล่น ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ไม่ว่าโค้ชจะจัดทัพยังไง แต่ด้วยใบแดง2ใบต่อ1ทีมในการแข่งขัน ฉันยืนยันได้เลยว่า ไม่มีความหวังเลยสำหรับแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ท่านมาครับ ยังมีหลายคนเชื่อว่าเวียดนามแข็งแกร่งกว่าอิรัก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ดูการเล่นของชุด U20 แล้ว ยังน่าดูกว่าชุดนี้ซะอีกนะ โค้ชคนนี้มองไม่เห็นความเดือดในเกมเลย น่าเบื่อ มุมมองท่านต่อมาครับ น่าผิดหวังที่แท็กติกฟุตบอลมันไม่ต่อเนื่อง ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า โค้ชกงโอคยุนถูกปฏิเสธโดยนายกสมาคมฟุตบอล ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พวกคุณเชื่อมั่นว่า เวียดนามแข็งแกร่งกว่าอิรักตั้งแต่เมื่อไหร่กัน มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า มันไม่ใช่ความผิดของโค้ชหรอก แต่ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะยังอ่อนเกินไป ลองดูนักเตะอิหร่านสิ ทั้งการเลี้ยงบอลและการจ่ายบอลถือว่าเก่งมาก คอมเมนต์ท่านมาครับ นัดแรกกับโค้ชคนใหม่ นักรบดาวทองสู้ๆ ชนะหรือแพ้ ยังมีแฟนบอลคอยหนุนหลังพวกคุณเสมอ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า แพ้แต่เกมขาด ไม่สร้างสรรค์โอกาส เตะแบบวีลีก โดน2ใบแดง กลวิธีไม่ต่างจากโค้ชมิอุระเลย มุมมองท่านต่อมาครับ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่สกอร์ แต่เป็นรูปแบบการเล่น ด้วยแนวทางการเล่นแบบนี้ เกมรุกก็เล่นไม่ออก เกมรับก็รับไม่ได้ บอลสั้นไม่จบ บอลยาวก็ใช้ไม่ได้ ยังคงมีการบ้านให้ทำอีกเยอะ ไม่อยากจะบอกเลยว่า ฟุตบอลโลกปี 2026 มันคือความฝันที่สวยงาม และซีเกมที่กำลังจะมาถึง มันจะกลายเป็นฝันร้าย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ตอนนี้ผมไม่ชอบทีม U23 เลยจริงๆ ไม่เหมือนกับตอนที่โค้ชปาร์คคุมทีมเลย ไม่มีอะไรน่าประทับใจ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนามในเพจฟุตบอลอาเซียนกันบ้างนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า เวียดนามได้เรียนรู้อย่างมากมายจากทีมอิรัก พวกเราเพิ่งเปลี่ยนโค้ชคนใหม่ ดังนั้นนักเตะกำลังปรับตัวให้เข้ากับปรัชญาการเล่นแบบใหม่ แพ้หรือชนะ พวกเราคือเพื่อนกันเสมอ ขอให้ทีมอิรักมีผลการแข่งขันที่ดีในนัดต่อไปนะ มุมมองท่านต่อมาครับ นักเตะเยาวชนต้องการเกมที่พ่ายแพ้แบบนี้ พวกเราต้องสร้างสไตล์การเล่นแบบใหม่ ด้วยเป้าหมายที่ใหญ่กว่า ก้าวแรกมักจะยากเสมอ พยายามต่อไปนะทุกคน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ถือว่ามีประโยชน์สำหรับทีม U23 เวียดนามยุคใหม่ ไม่มีอะไรต้องไปตำหนิ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พวกเรากำลังแสวงหาการเติบโตในระยะยาวของเวียดนาม ไม่ใช่แค่การแข่งขันนัดกระชับมิตร จงทำมันต่อไปนะ นักเตะของฉัน ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า 2 ใบแดง เนื่องจากเด็กๆยังไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอ 9 คนปะทะ 11 คน เสียแค่ 3 ประตู ก็ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว คอมเมนต์ท่านมาครับ ทีมไทยยังคงมีคลาสมากกว่าพวกเรา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า นี่คือนักเตะรุ่นแห่งอนาคต ที่จะไปเล่นฟุตบอลโลก มุมมองท่านต่อมาครับ มันก็แค่นัดกระชับมิตรนะทุกคน ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า มันเป็นเกมที่แย่ที่สุด หลังจากยุคของโค้ชปาร์ค ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พ่ายแพ้อย่างหมดรูป เป็นอีกหนึ่งเกมที่แย่มาก มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า กรรมการเอเชีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอเชียตะวันตก มีความเชี่ยวชาญในการตัดสินต่ำมาก ทุกรายการคือความอัปยศของทวีปเอเชีย คอมเมนต์ท่านมาครับ เวียดนามกำลังเปลี่ยนปรัชญาในการเล่นฟุตบอล พ่ายแพ้เพื่อให้ดีขึ้นในภายหลัง ไม่มีอะไรต้องเสียใจ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้สั้นๆว่า แพ้วันนี้เพื่ออนาคตที่ดีกว่า มุมมองท่านต่อมาครับ ดูทีมชาติไทยเล่นยังน่าดูกว่าอีก คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ก็ถือว่าโอเค กับ2ใบแดงและ1จุดโทษ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เวียดนามสุดยอด มีความเป็นมืออาชีพมาก แค่ได้ใบแดง สุดยอดโค้ช เป็นเกมที่มีคลาสจริงๆ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ยินดีกับโค้ชทีมชาติเวียดนามด้วยนะ กับความพ่ายแพ้ครั้งแรกของเขา คอมเมนต์ท่านมาครับ ดูทีมชุด U23 เล่นแล้ว นึกว่าเป็นชุด U17 ซะอีกนะ ผู้เล่นอ่อนมาก นักเตะอิรักแค่เตะเบาๆ พวกเขาก็ล้มกลิ้งกันหมดเลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า แพ้เพื่อให้รู้ว่า พวกเราอยู่ตรงไหน เพราะว่าถ้าหากพวกเขาโชคดีแล้วชนะ สื่อต่างๆ ก็จะอวยพวกเขาไปจนถึงสวรรค์ มันจะเป็นการทำลายนักเตะรุ่นนี้ไปอย่างสิ้นเชิง มุมมองท่านต่อมาครับ พวกไร้การศึกษาจะรุมด่านักเตะและโค้ช ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เวียดนามบินสูงมาเป็นเวลา 4 ปีแล้ว ตอนนี้กำลังจะบินต่ำลง แต่ถ้าหากดูจากสถานการณ์นี้แล้ว พวกเราคงจะไม่สามารถบินขึ้นได้อีก มองบน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ อิรักเป็นประเทศที่มีพื้นฐานฟุตบอลที่แข็งแกร่ง ถ้าหากพวกเขาไม่มีสงคราม พวกเขาจะเป็นประเทศที่ได้เข้าร่วมฟุตบอลโลกอยู่เป็นประจำ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ผู้เล่น U23 ชุดนี้ แตกต่างจากผู้เล่น U23 ในรายการ AFC U23 2022 ส่วนใหญ่เป็นเด็กรุ่น U20 ฉันไม่ได้ต้องการจะแก้ตัวนะ แต่การแพ้อิรักถือเป็นเรื่องปกติ ทีมเยาวชนอิรักแข็งแกร่งมาก คอมเมนต์ท่านมาครับ มีบทเรียนมากมายให้พวกเราได้เรียนรู้จากความพ่ายแพ้ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า นักเตะบางคนยังไม่เก่ง มีข้อผิดพลาดมากมาย ส่วนโค้ชก็เก่งแค่ในอดีตเท่านั้น มุมมองท่านต่อมาครับ โดนใบแดงเร็วทำให้รูปเกมพังพินาศ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า 4 คนเป็นผู้เล่นชุด U20 กับอีก 5 คนเป็นผู้เล่นชุด U22 ได้อีก 2 ใบแดงปะทะกับทีมอิรักชุด U23 9 คนปะทะ 11 คน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ บางทีฟุตบอลเวียดนามกำลังตกอยู่ในช่วงวิกฤต หลังจากยุคของโค้ชปาร์คฮังซอ และชาวเวียดนามท่านสุดท้ายได้แสดงมุมมองเอาไว้ว่า ไทยยังคงเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit VFF สมาคมฟุตบอลเวียดนาม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนามเดือด หลังทีมชาติเวียดนามชุด U23 พ่ายแพ้กับทีมชาติอิรักชุด U23 ไป 0-3 ในศึกโดฮาคัพ 2023 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ